สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้องตอนเช้าๆจ้า ตอนสวยๆจะทำกับข้าวตอนเช้าพี่น้องจ้า อุ้ยไก่เนาะ เห็นไหมจ้า ของเขาคือจะมี วันนี้สาวสุนีจะทำเมนูลาบซี้นพี่น้องค่ะ น้องดาวซื้อมาแต่ตลาดบ้านด่านจ้า ตลาดในเมืองค่ะ น้องดาวเข้าในเมืองจ้า เข้าในเมืองไปขายหมากนาว ก็เลยซื้อมา โอ้โห ผักกับของเราค่ะพี่น้อง โอ้โห เมนูผักกับนะจ๊ะ มีอะไรบ้าง ผักรวมจ้าพี่น้อง ผักรวม ผักรวมนะจ๊ะ นี่เลยเป็นผักรวม หอมก็เสริม มาเบิ่งเนื้อกันก่อน เนื้อมันจะเป็นเนื้อเคียงสดๆค่ะเนาะ เนื้อสด เพราะว่าเขาจะทุกมื้อ บ่ได้แช่น้ำคงน้ำแข็งเลยพี่น้อง เนื้อไม่แช่เย็นนะจ๊ะ นี่เลยเนื้อสดๆ สดๆจากเขียง ซื้อ 150,000 พี่น้อง เอาส่ำแบบส่ำลาบส่ำอะไรพวกนี้ อุ้ยหลายเติบได้ปื้อ 150,000 นะ บ่ได้หน่อยได้ อันหลายกว่าซุมเฮาซื้อพูดละ 500 อยู่ได้ เออ พูดละ โอ๊ย ส่ำพูด 500 หลายกว่าเฮาซื้อ 250 คันซื้อพูดละ 500 มาแบ่งกัน 250 มันก็สิบ่ได้หลายปานนี้ ส่วนหลายมันจะเป็นกระดูกนะ เออ อันนี้จะเป็นผ้าเช็ดมือ วันตลาดบ้านด่าน วันเสาร์มันจะเป็นตลาดใหญ่ แต่วันนั้นธรรมดาสิมีอยู่ วันคาน วันคานก็มีเนาะ วันพฤหัสมันเป็นวันน้อยเนาะ บ่มีวันพฤหัส ต้องฮู้มื้อเพิ่นสิเฮ็ด อาทิตย์ละสองครั้งค่ะพี่น้อง เป็นตลาดบ้านด่านพี่น้อง ตลาดบ้านด่าน บ้านมันสิ บ้านด่านนี่เป็นตัวเมืองค่ะ เมืองไซภูทอง แขวงสะหวันนะเขต แล้วจะมีเนื้อที่ตลาด ตลาดแล้วก็สิใหญ่แน่นะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้กินโดนแล้วเนื้อบ่ได้กินโดนแล้ว เราก็จะมาทำลาบจ้ะพี่น้อง บ่ได้กินดิบได้ก็กินบ่ได้กินบ่ได้ก็เราก็จะลาบดิบแล้วเราก็จะมาขัวเอา เราจะได้ซื้อ ใจออกไปนะ เห็นไหมวิแมว แต่ว่าเขาบ่ได้เลี้ยงหมาบ่ได้เลี้ยงแมวนะพี่น้อง เราที่ไม่ได้เลี้ยงหรอก อันนี้ก็จะเป็นแมวจรจัด หามาลักกิน ขออภัยนะจ๊ะตั้งพื้นทำกับข้าวในพื้นแต่ว่าถูตลอดเวลาค่ะพี่น้องสมมติว่าเรา ก่อนเราเสร็จกินเราก็ปัดกวาดแล้วก็ถูพื้นเรียบร้อย ทำเสร็จแล้วก็ถูอีกพี่น้องจ๋า สะอาดอยู่ แล้วก็บ่ได้เลี้ยงม้าในบ้านแล้วก็บ่มีแมวจ้าแมวอัดประตูไว้ เขาบ่ได้แล้ว ตอนที่สาวซุมีท่านแรกๆนะแมวลักเขามา เพื่อนเบิดกระเบื้องปูแล้วค่ะบ่ได้อัดประตู แมวก็ลักเขามา แต่ว่าตอนนั้นเราบ่ได้เฮ็ดกินอยู่เรือนเนาะ แม่ย่าเราบ่ได้ขึ้นมา น้องดาวก็บ่ได้ขึ้นมาอยู่นั่นก็เลยบ่ได้เฮ็ดกินเนาะ ตอนนี้เอาแม่ย่ามาอยู่นั่นก็เลยทำกับข้าวนี่เลยจ้าเนื้อสดๆค่ะ โอ้ว้าวพี่น้องค่ะเบิ่งกันเลยจ้า โอ้ ไกลคนนะพี่น้อง เดี๋ยวจะเข้ามาใกล้ๆให้ เอามาหั่น จะใส่เครื่องในด้วยนะคะ สิเฮ็ดเพื่อเฮือนแม่แก้วนั่นเป็นนี่พี่น้องสองเฮือน จะทำเผื่อแม่แก้วเลย เฮ็ดกินกับเพื่อเฮือนแม่นำ คันเฮ็ดอิหยังกินหยังกะบ่เคยว่าสิได้กินผู้เดียวดอกพี่น้อง
ได้จ่ายค่าน้ำบ้าน
เออยายใจขนาดให้บ่ สักพัน30โอ้ ดีอยู่เขายังมาลงให้เฮากินเนาะเปิด เดี๋ยวพี่ขออนุญาตค่ะพี่น้อง กล้องมาใกล้ๆหน่อยสิจ้า นั่งพื้นอยากคักปานใดคือว่าหั่นล่ะพี่น้องจ้าแต่ว่าบ่มีโต๊ะ ตอนนี้ยังบ่ได้เฮ็ดชื่อโต๊ะค่ะ กวดกาเบิ่งหอมเฮานี่เด้อน้องดาวเอ้ย เอาหอมมานี่เด้อ หอมบัวหอมป้อม ใส่หอมเยอะๆนะ
เยอะ
หอมบัวเฮาเด้เนาะ หอมบัวหัวใหญ่เฮาคือว่าซื้ออยู่ เพียแล้วสิบ่ขม ต้องใส่เพียขมขม อุ้ยบีน้องพรก็บ่ได้ไปซื้อ บีมีบ่เออเขาเอาบีให้บ่ อันนี้นะพี่น้อง สะบัดงามแท้ อันยัง โอ้โหยเอามาแต่ใส่เอ๊ะ
ไม่ใช่แน่
ของเจ้าบ่ อ๋อเจ้ามาแต่ใส่อันนี้อันเป็นคันนาพี่น้อง
เอามาแต่เฮือนลุงรอน
สบายดีปะลุงก่อนลูกสบายดีปะลุง
สบายดีป่ะลุง
เออนางงาม
มาเอามาแต่เฮือนลุงรอน
โอ้ไปเก็บเสื้อผ้าลุงร่อนมา เอาไปไว้ผู้
ฮอดหลายเลยแม่
อยากให้แม่ซักก็ไปไว้ผู้
แม่ฮอดหลายเลย
อุ้ยไล่กับบ่เอาลูกมันหกเคลื่อนเอามาทำไม เออใส่หันแล้วแม่ไว้ซักให้ ได้กะ เนื้อสดสดค่ะพี่น้องเนื้อสดสดต้องกินตอนเช้าเช้า สดสดต้องกินตอนเช้าจ้า หนังยากแน่พี่น้อง ว้าว ขออภัยนำผู้ใดผู้กินเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิเจ็บหลังเจ็บแอวอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ถ้านั่งทำกับข้าวแบบนี้แต่คันยืนก็เมื่อยคือเก่าพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดแล้ว เดือนสิมีโต๊ะแบบว่า พอดีกับเฮานั่งตั้งประมาณ โต๊ะก็ประมาณแบบเพียงเอิกประมาณนี้เนาะ ถ้าเฮาเฮ็ดอัน เฮ็ดของครัวแบบว่าอัน เป็นอันนั้นก็ได้ยืนเฮ็ดคือกันคือเฮือนแม่แก้วนะเมื่อยเช้าช่วงนี้ก็ลงมานั่งลงคือเก่า เฮือนแม่แก้วเฮ็ดให้แล้ว หากบ่ได้ยืนเฮ็ดยืนเฮ็ดหลายก็เมื่อยพี่น้อง เพื่อสิเฮ็ดแล้วเนาะกับข้าวก็ได้นั่งพื้นคือเก่าฮอดได้ไว้ดาดผู้เปื้อ เยอะแยะเนื้อ ลาบไม่ ได้กินอยู่2-3เทื่อ เขาซื้อค่ะพี่น้อง งามงามเนื้อก็บ่ได้อันนี้ บ่ได้เป็นเส้นบ่ได้อันนี้ ใสใสอ่องต่องงามงามพี่น้อง นี่เลยจ้าใสงามคือขันสมเลยนะคะ มีดหั่นแต่มีดน้อยๆพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปหาซื้อมีดมาไว้ใส่ ขาดมีดจ้า ครัวสาวสุนี่ขาดมีด ก็บ่ค่อยสิได้กินนะพี่น้องซี้นก็บ่ค่อยได้กินดอกโดนๆเฮาจะ ประมาณเดือนหนึ่งก็กินเทื่อนึงพี่น้องจ้าประมาณนั้นแหละลางเทื่อก็เดือนหนึ่งก็บ่ได้จักเทื่อดอก บ่ค่อยได้ซื้อ เป็นงานเป็นหยังผมก็จะจังเฮ็ดเป็นบุญบ้านจังซี้ จังได้กิน กินแต่เนื้อหมู บ่ค่อยได้กินเนื้อ งัว
แม่เข้าใจ
เออไปไหว้คุณลูกตัวได้เจ้าอยากให้เจ้าอยากเอานั่นก็เอาไปไหว้คุณได้แม่สิซัก เพิ่นก็ไปหาเก็บมาเทื่อละโตลุงร่อนแล้วสะเครื่องเราบ่ ไปมันนี้ไปหลินอยู่ลูก
โตบูดก็บ่เอา
โอ้ยเนี่ยตัวบูดไป ไปพู
ตาย
ไปพู เมื่อเช้านี้น้องดาวเพิ่นไปขายบักนาวขายบักนาวอยู่บันดาลพี่น้อง สาวสุปนีก็เลยสั่งเนื้อนำเพิ่น ว่าอยาก อ้ายเพิ่น จ่มอยากกินเนื้อ ลาบเนื้อก้อยเนื้อจ้าคุณพ่อก็อยากพ่อซีก็อยาก ก็เลยว่า ซื้อมาเลย อันนี้จะเป็นเครื่องใน งามงาม กำลังทำกับข้าวพี่น้องมากินด้วยกันนะจ้า มื้อนี้สิเฮ็ดเพลงให้พี่น้องเบิ่งนะจ้าสวยๆ บ่เตี้ยว่าสิมาเฮ็ดเพลง บ่าวเตี้ยบ้านนาว่าจะมาหาน้องสาวหลาสุปนีเพิ่นได้คีย์บอร์ดใหม่นะพี่น้อง เพิ่นได้คีย์บอร์ดใหม่แล้วก็จะเอามาฉลองหน่อย จะเอามาล่างตัวพี่น้องจ้า จะเอามาล่างว่ะให้น้องเป็นเบียร์ สู่เบียร์สู่กิน
ได้
ป้า มันคือเป็นตาแซ่บ <laughs> โอ้ย พี่น้อง หมากพริกค่ะนะ สองบ่วงค่ะ
เผ็ด
หนูจะทำแบบรสจัดๆ แซ่บนัวค่ะ หนูชอบแบบนี้จัดๆ แซ่บนัวนะจ๊ะ ข้าวคั่ว พริกนะฮะ โอ้ย น้ำลายแตกพี่น้อง พุ่นได้ ผู้ผ่าก็ได้ นี่เลย
นะ บ่ได้คลิปลาบซี้นจ้ะ
อ้าว ได้คลิปซื้อ <laughs> มันแตก มันแตก อย่าปาก สิเฮ็ดดาดต่อน้องดาว
<laughs>
ยังลูกสิได้เลย เฮ็ดดาดพี่น้องบัดนี้ เฮ็ดให้เด็กๆ เอาเบิดโลดหอมนะ
ดาดไว้จ้ำจ้า
ไว้จ้ำ อันนี้จะทำเมนูลาบขมนะคะทุกคน ยายนะไม่ให้กินดอก เป็นความดัน จ้า กินซี้นแล้วมันขึ้นโลด ความดันกินไม่ได้ แม่ใหญ่แก้วคือกัน เรากินหากเราอยากกินบ่ได้เราก็ดันโลดแล้วนะ เป็นวินโลดแม่ใหญ่แก้วนะ นี่เลย โอ้โห
ลงไปได้อีก
ลาบซี้นขมๆ จ้า ใส่บีจ้า ผู้ใดลักเล่นโทรศัพท์ลูก มาสบายดีป้าลุงช่องป้าก่อนเร็ว มาไว้
ยาปะ
โอเคค่ะพี่น้อง เฮ็ดกินเสร็จเรียบร้อยแล้ว บาดนี้ก็สิไปกินตั๊ว บาดนี้นะ ยังถ่าลุงร่อนอยู่พี่น้อง ที่เขา ปากนางเอกสมาแดงเจิดจ้าแท้พี่น้องค่ะ
มันก็ไปทำสี
ก็สิได้ออกร้องเพลงบาดนี้พี่น้อง ตอนสวยๆ บ่าวเตี้ยมาก่อน จักสิได้หยังสู่นางมายกินแล้ว ว่านางมายสิมาจ้ะพี่น้องกับบ่าวเตี้ย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็สิจบคลิปแล้ว ลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งซะก่อนเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจจ้ะพี่น้อง วันนี้เมนูตอนเช้าก็คือ ลาบซี้น ลาบเนื้อจ้ะพี่น้อง ซื้อมาแต่ตลาดจ้า มากินนำกันเด้อจ้ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย